สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับหนังมีชื่อเรื่องว่า It's in the Woods เป็นเรื่องราวของเจ้าของฟาร์มคนหนึ่งในชนบทประเทศญี่ปุ่นนะครับที่อยู่มาวันหนึ่งอ่ะลูกชายของเขาก็ได้เดินทางมาจากโตเกียวมาขออยู่อาศัยด้วยและในป่าแถวๆหมู่บ้านก็มีเรื่องราวแปลกประหลาดและลึกลับเกิดขึ้นรวมไปถึงการหายตัวไปของเด็กนักเรียนด้วยแล้วเรื่องราวของสองพ่อลูกจะจบลงยังไงนะครับผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่สำนักข่าวนะครับที่กำลังเสนอข่าวคนร้ายชายหญิงอ่ะได้แอบบุกเข้าไปจี้ชิงเงินจากบาร์แห่งหนึ่งราวๆเจ็ดสิบห้าล้านเยนแล้วก็ได้ทำการหลบหนีไปพวกตำรวจนะครับกำลังไล่ล่าตามจับคนร้ายและขณะรายงานข่าวนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้และที่ป่าเทนเกนจังหวัดฟุคุชิมะคนร้ายก็ได้แอบเอาเงินสดที่ปล้นมานะครับเอาไปซ่อนไว้บนภูเขาแห่งนี้ซึ่งก็มีป้ายเตือนไว้ว่าให้ระวังหมีคนร้ายนะครับต้องรีบเอาเงินไปซ่อนเพราะกลัวว่าจะมีคนมาเห็นพิรุธเข้าถ้าหากรีบเอาเงินออกมาใช้จ่ายก่อนทั้งคู่ก็เลยแอบมาขุดหลุมฝังพอขุดไปได้สักพักคนร้ายผู้ชายก็ได้เดินไปปัสสาวะนะครับระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างและรองเท้าของเขาก็เหยียบเมือกลื่นๆแล้วทันใดนั้นเองร่างของเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดดึงตัวหายไปอย่างรวดเร็วหญิงสาวเห็นเพื่อนชายเงียบไปก็เลยเดินไปตามเรียกหาเขานะครับสักพักเธอก็ต้องหวีดร้องด้วยความตกใจเพราะว่ามีอะไรบางอย่างลอยมาตกตรงที่เธอยืนอยู่มันเป็นท่อนแขนของเพื่อนชายของเธอนั่นเองและเท่านั้นแหละครับเธอก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแต่ทว่าเธอก็ไม่รอดไปได้ แล้วหนังก็ได้พาเรามารู้จักกับทานากะนะครับที่กำลังเก็บผลไม้และตัดแต่งกิ่งไม้อยู่ในฟาร์มกับเพื่อนพวกเขาเจอปัญหาว่าต้นไม้เกิดโรคดำเน่าที่กำลังระบาดอยู่ก็เลยต้องตัดแต่งกิ่งและนำกิ่งไม้ไปเผาทำลายทิ้งและขณะที่กำลังเผากิ่งไม้อยู่นะครับเขาก็ได้เห็นว่ามีรถแท็กซี่มาจอดที่หน้าบ้านและคนที่ลงจากรถมาก็คือซักยะลูกชายของเขาเองทานากะก็รู้สึกแปลกใจมากนะครับที่อยู่ลูกชายก็มาหาเขาพร้อมกับกระเป๋าเดินทางเขาเข้าไปกอดลูกชายที่ไม่ได้เจอกันมาสามปีสักยะก็บอกกับพ่อว่าเขาจะไม่กลับไปโตเกียวอีกแล้วเขาจะขออยู่ที่นี่กับพ่อแล้วก็รีบเดินเข้าบ้านไป แล้วค่ำวันนั้นนะครับซาวาโกะภรรยาของทานากะก็ได้เดินทางมาจากโตเกียวเพื่อมาตามหาลูกชายที่บ้านสามีทานากะก็บอกกับภรรยาไปว่าสักยะหลับไปแล้วแล้วก็เชิญให้เธอเข้ามาในบ้านก่อนซาวาโกะก็เลยเดินไปดูลูกชายที่นอนหลับอยู่นะครับแล้วสองสามีภรรยาก็ได้พูดคุยกันทานากะก็บอกว่าเห็นข่าวที่เธอทำการตลาดออนไลน์ประสบความสำเร็จด้วยซาวาโกะก็บอกว่าเธอทำตามแผนธุรกิจที่ทานากะได้วางเอาไว้ซึ่งตอนนี้พ่อของเธอก็ยอมรับความคิดของทานากะแล้วแล้วทานากะนะครับก็ได้นึกย้อนไปในอดีตเมื่อสามปีก่อนตอนนั้นพ่อของซาวาโกะได้ไล่เขาออกจากบริษัทแต่เขาก็สามารถช่วยบริษัทไม่ให้ถูกฟ้องล้มละลายได้ทำให้ซาวาโกะต้องเลือกที่จะอยู่ช่วยพ่อของเธอ ส่วนตัวเขาก็ออกมาทำฟาร์มที่ฟุกุชิมะแห่งนี้ และก่อนที่เขาจะจากครอบครัวมานะครับ เขาก็ถูกคัตสึยะ ลูกชายที่ไม่เข้าใจอะไรเลย กล่าวหาว่าเขาเป็นคนขี้โกง แถมยังจะทิ้งภรรยาและลูกไปอีก ตอนนั้นนะครับ ทานากะไม่สามารถอธิบายอะไรให้ลูกชายเข้าใจได้ เขาบอกไปแค่ว่า ถ้าหากคิดถึงก็ไปหาพ่อได้ตลอดเวลา ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ทานากะก็ถามภรรยาว่าเพราะอะไรอ่ะคัตสึยะถึงได้หนีมาซาวาโกะก็เล่าว่าคัตสึยะมีผลการเรียนไม่ดีเลย เธอต้องการให้ลูกมีผลการเรียนที่ดีกว่านี้ ก็เลยสั่งให้เขาว่าหยุดเล่นฟุตบอล และให้มาเรียนพิเศษแทน แต่ว่าผลการเรียนมันก็ยังไม่ดี เธอกับลูกก็เลยทะเลาะกัน ซาวาโกะบอกว่าถ้าผลการเรียนดีขึ้นน่ะจะให้กลับไปเล่นฟุตบอลอีก แต่คัตสึยะก็ไม่พอใจนะครับ เขาขว้างปาหนังสือและทำให้เธอบาดเจ็บ แล้วจากนั้นเขาก็กลายเป็นเด็กเก็บตัวจนต้องไปปรึกษากับหมอ แต่หมอกลับบอกว่าตัวเธอเองนั่นแหละที่ป่วย แล้วถึงตอนนี้นะครับ ซาวาโกะก็นั่งก้มหน้า และบอกให้ทานากะช่วยดูแลคัตสึยะไปสักระยะหนึ่งก่อน ทานากะก็จับมือภรรยาและก็ให้กำลังใจเธอนะครับ แม้ว่าเขาจะมีงานที่ต้องทำที่ฟาร์มแห่งนี้หลายอย่าง แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธการเลี้ยงดูลูกได้ แล้ววันต่อมาขณะที่กินข้าวก็อยู่สองคนพ่อลูก คุณครูเอริซึ่งเป็นครูประจำชั้นนะครับ ก็มารับคัตสึยะที่บ้านเพื่อพาไปส่งที่โรงเรียนในวันแรก พอถึงห้องเรียน ครูก็ได้แนะนำคัตสึยะให้เพื่อนๆรู้จัก ในห้องมีทั้งคนอยากรู้จักเขา แล้วก็มีเจ้าถิ่นที่ยังไม่ยอมรับคัตสึยะเป็นเพื่อน ส่วนทานากะนะครับ เขาก็ยังคาใจที่ลูกชายต่อว่าเขาว่าเป็นคนขี้โกง เอาแต่หนีมาตลอดสามปี แต่ตอนนี้เขาคิดแค่ว่าลูกอ่ะจะเข้ากับเพื่อนๆได้หรือเปล่า เพื่อนที่ทำงานของเขาก็บอกว่าถ้าคัตสึยะเล่นฟุตบอลเก่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร คัตสึยะต้องพิสูจน์ความสามารถด้านฟุตบอลให้เพื่อนๆยอมรับ แล้วคัตสึยะนะครับก็ได้ไปรู้จักกับยูจิคุงเพื่อนที่ยอมรับเขาเป็นเพื่อน ยูจิคุงบอกว่าใครที่เก่งฟุตบอลแล้วมาอยู่โรงเรียนนี้จะเจ๋งสุดๆเลย แล้วเย็นวันหนึ่งนะครับยูจิคุงก็ได้ชวนคัตสึยะแอบไปเที่ยวบนเขาในป่าเทนเกนที่เป็นเขตหวงห้าม ยูจิคุงพาไปดูที่พักเล็กๆที่เขาทำขึ้นมาเพื่อแอบมานั่งเล่นเวลาพ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วยังพามาดูหลุมกับดักที่เขาทำไว้ดักสัตว์ร้ายด้วย เด็กทั้งสองคนมีความสุขกับการได้เข้ามาเล่นที่นี่นะครับ เขาได้ให้ขนมและก็ได้ให้ของขวัญกับคัตสึยะสำหรับการที่ทั้งสองคนได้เป็นเพื่อนกันด้วย แล้วระหว่างที่เดินทางกลับนะครับ พวกเขาก็ได้พบกับวัตถุลึกลับขนาดใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คัตสึยะจะถ่ายรูปเอาไว้แต่แบตมือถือก็หมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมัน แล้วพอมาถึงบ้าน สองพ่อลูกก็นั่งกินข้าวเย็นกัน ทานากะบอกให้ลูกโทรไปหาแม่ แต่เขาก็ไม่ยอมโทรนะครับ ทานากะก็เลยถามว่าทำไมถึงโกรธแม่ขนาดนั้น คัตสึยะก็บอกว่าแม่เอาแต่สนใจผลการเรียนทำให้เขาไม่ได้เล่นฟุตบอล เขาต้องเสียเพื่อนไป ทานากะพยายามอธิบายให้ลูกเข้าใจนะครับแต่ด้วยความเป็นเด็กคัตสึยะคิดว่าพ่อเข้าข้างแม่แล้วก็กลายเป็นงอนพ่อไปอีกคนแล้วเช้าวันต่อมายูจิคุงก็ได้เล่าเรื่องที่ไปเห็นวัตถุประหลาดที่ป่าเทนเกนให้เพื่อนๆฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อนะครับเพราะไม่มีรูปถ่ายยืนยันเขาก็เลยอยากจะพิสูจน์เรื่องนี้เพื่อนๆได้เห็นแต่มีข้อแม้ว่าพวกเพื่อนเหล่านี้ต้องยอมรับคัตสึยะเป็นเพื่อนก่อนแล้วเย็นนั้นทั้งยูจิคุงและคัตสึยะก็ได้ขึ้นไปบนป่าเทนเกนอีกครั้งนะครับเพื่อทำการพิสูจน์ยูจิคุงได้เตรียมโทรศัพท์มาด้วยเพื่อถ่ายรูปแล้วไม่นานพวกเขาก็เจอตัวประหลาดส่งเสียงคำรามยูจิคุงรีบถ่ายรูปเอาไว้แล้วทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยแต่ยูจิคุงนะครับวิ่งอยู่ด้านหลังเขาก็เลยถูกตัวประหลาดจับไปทำให้มือถือหล่นไปด้วยส่วนคัตสึยะก็มองไม่เห็นเพื่อนแล้วเขาก็ตะโกนร้องเรียกแต่เห็นว่าคงไม่ได้การแล้วก็เลยวิ่งหนีไปแต่เขาก็พลาดนะครับดันไปสะดุดรากไม้แล้วก็กลิ้งหกล้มจนสลบไป ทางฝั่งคนเป็นพ่อนะครับพอเห็นว่าเย็นแล้วแต่ว่าลูกยังกลับไม่ถึงบ้านก็เป็นห่วงเขาโทรไปหาแต่ก็ไม่มีใครรับสายสักพักคุณครูเอลิสที่โรงเรียนก็มาบอกว่าเพื่อนที่ชื่อยูจิคุงก็ยังกลับไม่ถึงบ้านเหมือนกันแล้วตอนนั้นนะครับภรรยาของเขาก็โทรมาหาพอดีเธอก็เลยแนะนำให้เขาเข้าแอปเพื่อหาตำแหน่งของลูกชายในโทรศัพท์สุดท้ายทานากะก็เจอตำแหน่งของคัตสึยะเขาและครูเอลิก็รีบออกตามหาเด็กๆที่ป่าเทนเกนตามพิกัดนั้นจนไปเจอว่าลูกชายของเขานอนสลบอยู่และพอคัตสึยะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาที่บ้านนะครับทานากะก็พยายามถามเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าเทนเกนเด็กชายก็ตกใจกลัวมากและพอข่าวนี้แพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาช่วยกันตามหายูจิคุงทานากะและครูเอลิก็มาช่วยกันค้นหาด้วยและพวกเขาก็ไปเจอกับถุงเงินสดจำนวนมากที่ถูกฝังดินไว้และพอเดินไปแถวๆที่มีเสียงนกการ้องพวกเขาก็ไปเจอกับซากศพและยังมีรอยพื้นดินที่ไหม้เป็นวงกลมด้วยสักพักนะครับตำรวจก็มาถึงและทำการตรวจสอบต่อจนพบว่าเป็นศพของคนร้ายที่ปล้นเงินมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนตำรวจสันนิษฐานว่าพวกคนร้ายน่าจะถูกหมีทำร้ายส่วนรอยไหม้เป็นวงกลมคงเป็นฝีมือของพวกก่อกวนแต่มันก็ค้านกับความคิดของทานากะนะครับ แล้วพอเขากลับมาถึงบ้านเขาก็เกลี้ยกล่อมสอบถามคัตสึยะอีกครั้งในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เด็กชายก็ปิดปากเงียบบอกแค่เพียงว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยต่อมาที่โรงเรียนนะครับครูใหญ่ก็ได้บอกให้ครูประจำชั้นและคัตสึยะมากล่าวขอโทษเรื่องที่ห้ามไม่ให้นักเรียนขึ้นไปในป่าเทนเกนแล้วก็บอกว่าครูประจำชั้นต้องรับผิดชอบหากเกิดอะไรขึ้นกับเด็กและขณะที่เด็กๆกำลังคุยกันถึงเรื่องที่หมีจับตัวยูจิคุงไปนะครับพอคัตสึยะเข้ามาในห้องเพื่อนก็รุมถามว่าหมีจับยูจิคุงไปใช่ไหมคัตสึยะก็บอกว่าไม่ใช่แต่พวกเพื่อนก็ไม่เชื่อนะครับแล้วค่ำวันนั้นพอทานากะกลับมาบ้านเขาก็สังเกตเห็นมีสิ่งผิดปกติที่ฟาร์มผลไม้เขาค่อยๆเข้าไปดูก็ได้พบกับเจ้าตัวประหลาดที่โผล่มาแล้วก็ได้หายไป แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่บ้านของมายุจังที่กำลังทำการบ้าน ส่วนแม่ของเธอก็กำลังทำอาหารเย็นอยู่นะครับ มายุจังได้ยินเสียงดังแปลกๆ ก็เลยเปิดประตูออกไปดู แล้วทันใดนั้นเอง เจ้าตัวประหลาดก็ได้จับตัวเธอไปอย่างรวดเร็ว สักพักตำรวจก็มาที่บ้านพร้อมกับการมุงดูของพวกชาวบ้าน ตำรวจพบรอยเท้าของเจ้าตัวประหลาดด้วยทำให้ผู้ว่าการของพื้นที่นี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ว่าพรุ่งนี้จะให้หน่วยกู้ภัยช่วยการค้นหาบนป่าเทนเกนแล้วในวันรุ่งขึ้นนะครับ หน่วยกู้ภัยและตำรวจก็ได้ขึ้นไปบนเขา ช่วยการค้นหาแล้วก็ได้ยิงหมีแล้วก็เอาไปผ่าพิสูจน์ดู ซึ่งก็ไม่พบอะไรในท้องของหมี มีแต่ผลไม้เท่านั้น มันไม่น่าจะเป็นหมีที่มาทำร้ายคน ทางคัตสึยะเองนะครับ เขาก็พยายามตามหายูจิคุง เขาเข้าไปในป่าเทนเกนหลังเลิกเรียนเพียงคนเดียว พอทานากะกลับมาบ้านไม่เห็นลูกก็ออกตามหาอีก แล้วขณะที่คัตสึยะอยู่กลางป่านะครับ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนที่เคยได้ยิน ก็เลยรู้สึกกลัวขึ้นมา เขาเลยหนีเข้าไปแอบที่ข้างต้นไม้ แล้วทานากะก็มาถึงพอดี คัตสึยะวิ่งไปกอดพ่อและร้องไห้ด้วยความกลัว ทานากะก็เลยพาลูกชายกลับบ้าน เขาถามถึงสาเหตุว่าทำไมคัตสึยะถึงต้องออกมาตามหาเพื่อน ทั้งๆที่มันอันตรายมาก เด็กชายก็เริ่มเปิดปากบอกพ่อว่าเขาเห็นวัตถุประหลาดและก็ตัวประหลาด แต่ที่เขาไม่ยอมบอกอ่ะเพราะกลัวว่าไม่มีใครเชื่อ ทานากะยืนยันว่าเขาเชื่อและก็นึกไม่ออกว่าหน้าตาของตัวประหลาดเป็นยังไง ถ้าจะไปบอกตำรวจเราต้องมีหลักฐานด้วย คัตสึยะก็เลยบอกว่ายูจิคุงอ่ะได้เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้แต่เขาทำหล่น คัตสึยะก็เลยอยากไปหาโทรศัพท์นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ทานากะก็บอกว่าพ่อจะเข้าไปหาให้เอง แต่คัตสึยะก็ไม่ยอมให้พ่อไปนะครับ เพราะมันอันตราย ทานากะก็บอกว่าเขาอยากจะพิสูจน์ความจริงเอง และเขาก็ได้เข้าไปในป่าเทนเกนอีกครั้งนะครับ เพื่อไปหาโทรศัพท์ของยูจิคุงตามแผนที่ของคัตสึยะ จนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับโทรศัพท์ และพอเขาเปิดดูก็เห็นรูปเจ้าตัวประหลาดที่ยูจิคุงถ่ายไว้ และพอกลับมาถึงบ้าน เขาก็เอาโทรศัพท์มาให้คัตสึยะดู ตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น ซึ่งคัตสึยะนะครับจำได้ว่ามันเป็นเสียงของพวกมัน ทานากะบอกให้ลูกเข้าบ้านก่อน ส่วนเขาก็เดินไปสำรวจในฟาร์มนะครับ จนทานากะไปเจอกับเจ้าตัวประหลาดที่เหมือนรูปในมือถือ เขาเกือบโดนพวกมันทำร้ายอยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ๆมันก็ไปจับผลไม้บนต้นไม้แทน แล้วมันก็ได้ร้องเสียงดังแล้วก็ได้ถอยไปจากนั้นทานากะก็เอารูปในโทรศัพท์ไปให้ตำรวจดูนะครับ เพื่อจะใช้เป็นหลักฐาน แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อและไม่อยากให้ทานากะมารบกวนการทำงานของพวกตำรวจ พอไม่มีใครเชื่อนะครับ เขาก็เลยไปค้นหาข้อมูลของป่าเทนเกนและวัตถุประหลาดในอินเทอร์เน็ต จนไปเจอข่าวที่คล้ายๆกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ หกสิบ ปีก่อน เขาได้ขอร้องให้คุณครูเอเลียช่วยค้นหาข้อมูลของนักเรียนคนหนึ่งที่ชื่อคาดามะที่เมื่อ หกสิบ ปีก่อนน่ะคาดามะกับเพื่อนอีกสองคนได้เข้าไปในป่าเทนเกนด้วยกัน เพื่อนของเขาหายตัวไป เหลือเขารอดมาได้เพียงคนเดียว และพอได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ทั้งสองคนก็ตรงไปที่บ้านของคาดามะทันที และคาดามะในวันนี้นะครับก็แก่ชราลงมากแล้ว เขาได้เล่าและก็แสดงหลักฐานในสมุดบันทึกที่เขาเก็บไว้เป็นอย่างดีมาให้ดู ว่าเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยคาดามะบอกว่าเจ้าตัวประหลาดน่ะคือพวกเอเลี่ยนที่มากับยาน ยู เอฟ โอ และเขาก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะกลัวคนหาว่าเขาเป็นบ้า และรูปตัวประหลาดที่คาดามะเขียนไว้ในสมุดนะครับ มันก็เหมือนกับที่ทานากะเจอเลย ต่อมาทานากะก็อยากให้ลูกชายกลับไปโตเกียวสักพักเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่คัตสึยะไม่ยอมแล้วก็ไม่อยากทิ้งเพื่อนๆไป เขาขอร้องให้ครูเอลิอ่ะให้ไปบอกครูใหญ่ให้ช่วย แต่ครูก็บอกว่าไม่มีหลักฐานให้ตำรวจจัดการจะดีกว่า แล้วในขณะที่เพื่อนๆในห้องนะครับ ก็อาสาจะไปตามจับตัวประหลาดที่จับตัวยูจิคุงไป จนคัตสึยะทนไม่ไหว เขาก็เลยบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าตัวประหลาดที่จับยูจิคุงไปอ่ะมันเป็นพวกเอเลี่ยนต่างดาว แล้วก็เอารูปให้เพื่อนๆดู ต่อมาทานากะก็มาคิดได้นะครับ ว่าเมื่อวันก่อนน่ะที่เขาเกือบพลาดท่าให้กับเจ้าตัวประหลาดที่จะเข้ามาทำร้ายเขา แต่มันดันไปจับผลไม้บนต้นไม้เข้า แล้วมันก็ได้ร้องหนีไป เขาก็เลยไปสำรวจที่ต้นไม้แล้วก็เจอกับคราบเมือกเหนียวๆนะครับ ก็เลยส่งไปให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจดู ขณะที่คาดามะก็โทรมาบอกว่า พวกตัวประหลาดที่ตัวมันใหญ่ขึ้นน่ะน่าจะเกิดจากการที่พวกมันได้กินเด็กๆเข้าไป เพราะเด็กๆมีเยื่อฮอร์โมนที่ทำให้เจริญเติบโต มันก็เลยฆ่าพวกผู้ใหญ่และจับเด็กกินทางด้านตำรวจนะครับก็ยังหาหลักฐานกันอยู่ แล้วก็ดูเหมือนทุกคนเนี่ยจะไม่เชื่อหลักฐานรูปถ่ายตัวประหลาดในโทรศัพท์เลย ส่วนทานากะเขาพยายามเอาผลไม้มาคั้นใส่ขวด พร้อมกับเอาผ้าชุบน้ำผลไม้ไว้ เพื่อเตรียมจัดการกับเจ้าตัวประหลาด แล้วต่อมาพวกตัวประหลาดและยาน ยู เอฟ โอ นะครับก็เริ่มออกอาละวาดหนักขึ้น มันทำลายระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารของเมือง ทานากะรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อ เขาเตรียมพร้อมที่จะไปช่วยเด็กๆที่โรงเรียน เพราะพวกตัวประหลาดอ่ะมันต้องบุกไปทำร้ายเด็กๆแน่ๆ และมันก็เป็นจริงตามคาดนะครับ ที่โรงเรียนน่ะพวกตัวประหลาดบุกมาฆ่าตำรวจที่มาเฝ้าหน้าโรงเรียนตาย พวกมันเริ่มบุกเข้ามาในตัวโรงเรียน ครูก็รีบให้นักเรียนหนีเข้าไปหลบในห้องหลบภัย แล้วก็เอาโต๊ะมาขวางประตูเอาไว้ ส่วนครูใหญ่นะครับก็ถูกตัวประหลาดฆ่าตาย แต่ก็มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับที่ไม่ยอมหนี เขาจะต่อสู้กับพวกมัน แล้วสักพักเจ้าตัวประหลาดก็บุกเข้ามาในห้อง คัตสึยะก็หนีออกไปช่วยเพื่อนคนนั้น เขาเห็นเพื่อนถูกจับไปก็เลยวิ่งตามไปด้วย พอดีที่ทานากะก็มาถึงโรงเรียนพอดี เขาได้ยินลูกชายตะโกนเรียกชื่อเพื่อน ดังมาจากทางป่าเทนเกน เขาก็เลยวิ่งตามไปอีกคน จนไปเห็นคัตสึยะใช้ไม้ตีเจ้าตัวประหลาดไม่ให้กินเพื่อนของเขา แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะครับพอเจ้าตัวประหลาดเนี่ยได้กินเพื่อนของเขาไปแล้ว แล้วมันก็สามารถแยกตัวเพิ่มได้อีกเป็นสองตัว ทานากะที่มาถึงพอดีก็รีบใช้ไม้ที่ชุบน้ำผลไม้นะครับ แทงไปที่ตัวของเจ้าตัวประหลาด จนตัวมันไหม้แล้วก็ล้มลง เขาและลูกชายก็เลยพากันหนีออกมา พวกตัวประหลาดก็ยังไม่ตายนะครับ มันก็เลยลุกไล่ตามมาอีก ขณะที่เจ้าตัวประหลาดอีกตัวก็กำลังเจาะประตูเข้ามาหาเด็กๆ แต่ก็ถูกครูเอาไม้ปิดกั้นเอาไว้ แล้วขณะที่สองพ่อลูกกำลังหนีนะครับคาซึยะก็ได้พาพ่อหนีไปตรงกับดักที่ยูจิคุงได้ทำไว้จนมันพลาดตกลงไปในหลุมแต่มันก็ยังเอื้อมมือมาจับพวกเขาทั้งสองคนกินลงไปในท้องได้แล้วมันก็ปีนขึ้นจากหลุมเซไปเซมาแล้วก็ล้มลงในที่สุดจากนั้นทานากะก็ใช้มีดผ่าท้องมันออกมาพร้อมกับลูกชายอย่างปลอดภัยและพอพวกมันตายยานบินของมันก็เริ่มขึ้นบินและตัวประหลาดที่กำลังทำร้ายครูเอลิก็ได้ปล่อยตัวเธอไปทานากะคิดว่าเจ้าตัวประหลาดพวกนี้ไม่น่าจะมีภูมิคุ้มกันจากผลไม้ที่เป็นโรคดำเน่าแม้ว่าพวกมันจะจับเด็กๆกินไปตลอดเวลาหกสิบปีมาแล้วก็ตาม แล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับทานากะก็ได้ตัดสินใจให้คัตสึยะอยู่เรียนต่อที่เมืองนี้ต่อไปพร้อมกับซาวาโกะภรรยาของเขาก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าแล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สามจุดแปด คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ